อ๋อ เดี๋ยวดูมะนาว มะนาวติดลูกค่ะ มะนาวค่ะ มะนาว มะนาวเป็นหน่วยดกเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้วันที่ 12 เนาะค่ะเนาะ วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 ค่ะ ขอให้พี่ๆน้องๆ สุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อจ้า ปี 2002 หรือว่าปี 2565 เด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักนาวเนาะจ้า บักนาวที่ตอนนั้นนะได้ครั้งแรกค่ะ ก็คือว่ามื้อนี้เนาะ อยากมาแบ่งปันค่ะ บางทีบางคนเนาะ อาจสิปลูกบักนาวบ่เป็นหน่วยติดหน่วย แต่ก่อนอาอิงนี่ก็ปลูกเป็น 10 ปีค่ะ พ่อบ้านเป็นคนปลูกดอกค่ะ บ่แม่นอาอิงเองเนาะ พ่อบ้านปลูกแล้วนะ ก็ปล่อยให้เพิ่นดูแล ก็บ่เคยสนใจ ก็พอดีมื้อนั้นจ้า ปีที่แล้วค่ะ ไปบ้านคุณยายฉลอง ไปขอบักนาวเพิ่นนั่นแหละจ้า ฮะนี่ก็เลยไปพ้อบักนาวคุณยายดกหลายค่ะ ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปหนึ่งจ้า ก็เลยไปถามสูตรคุณยายหลอง บอกว่าเฮ็ดแบบใดแบบใด คุณยายหลองก็เลยได้บอกเทคนิคมา แล้วก็พร้อมลงคลิป YouTube ไปพร้อมเด้อจ้า ให้เข้าไปเบิ่งก็ได้จ้า เดี๋ยวก็เลยมาแชร์อีกทีหนึ่งเนาะจ้า พอมาเฮ็ดบักนาวของเจ้าของเนี่ย บักนาวของกำลังดอก ตอนนี้กำลังออกดอกอีกอยู่จ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งไปนำแล้วเว้าไปนำเนาะจ้า ก็เลยอยากมาแชร์เนาะ พุ้นน่ะดกจ้า เป็นหน่วยตลอดปีเลยเด้อจ้าเด้อ นี่ เนี่ยปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านก็มีต้นม่อนไข่แล้วก็มะม่วง มะม่วงมันเขียวเสวยจ้ากำลังติดดอกออกนะ ติดดอกอยู่ค่ะ กำลังออกดอกเนาะ บักม่วงช่วงนี้ค่ะ แล้วก็กระท้อนกับบักตองก็กำลังออกดอกคือกันจ้า ปลูกต้นไม้ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะจ้า ฮันนี่เบิ่งบักนาวด้วยจ้านี่ เนี่ย ดกค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดสูตรคุณยายหลองมานะคะ คุณยายฉลองมาเนาะ อาอิงก็เลยได้มาปรับปรุงบักนาวของตนเองเนาะจ้า ก็ได้ลงคลิปไปครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ได้พรวนดิน ได้พรวนดินของ เพราะว่าปลูกบักนาวใส่ในท่อ แต่ว่าในก้นท่อนี่ก็จะทะลุเด้อจ้า บ่ได้ตัน ก็เลยมาได้ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ตอนแรกก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 จ้า สูตรเสมอ ไปประมาณ 3 กิโลกรัมจ้า แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งกระสอบจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ พาชมก่อนนี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือปัจจุบันนี่ได้มีบักนาวต้นนี้กินสมบูรณ์พูนสุขจ้า เนี่ย บักนาวต้นนี้น่ะกะปลูกมาได้รวม 10 ปีแล้วเด้อจ้า เพิ่งจะเป็นหน่วยในปีนี้ละจ้า เนี่ยกำลังเป็นหน่วยน้อยๆขึ้นมาอีกแล้วเด้อจ้า นี่เป็นดอกนี่ นี่ลูกหน่วยเนี่ยเล็กๆนะคะ นี่ พ่อนี่เห็นบ่ นี่กำลังนะคะ นี่ นี่ค่ะ จะบ่ชัดปานใดเนาะจ้า นี่กำลังเป็นนี่ นี่ นี่แหละค่ะ เนี่ยเป็นหน่วยออกมาเรื่อยๆเนี่ย ซ้อนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยน้อยๆ ซ้อนออกมาเรื่อยๆจ้ะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลได้เลยจ้า ถ้าผู้ใดยังมีบักนาวบ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นลูกจ้า ก็ได้เบิ่งคลิปของอาจารย์ทองธรรมดาด้วย ในการดูแลที่มะนาวเสื่อมโทรมนะคะ ต้นนี้ขนาดนี้หักไปแล้วนะจ๊ะ นี่หักก็ยังบ่เป็นหยังค่ะ ยังออกดอกเสยค่ะ นี่เป็นออกดอกมีหน่วยเสย บ่เป็นหยังเลยจ้ะ นี่ค่ะ มาบอกเทคนิคขั้นแรกเนาะจ้ะ หญ้าก็สิเกิดเต็มในบ่อนี่เลย แล้วก็สิเป็นแบบดินก็สิเต็มบ่อเลยจ้า หั้นนี่ก็มากลนขุดออกไปประมาณอยู่ครึ่งท่อจ้า แล้วก็สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ปุ๋ยขี้งัวมาใส่ ตอนแรกก็สิใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 อยู่ประมาณ 1 กิโล โรยข้างในรอบๆจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ตรงโคนต้นเด้อจ้ะ สิใส่รอบๆ อ้อมกระถางค่ะ แล้วก็มีเศษที่ว่าเฮา เปลือกผลไม้แด่ เศษข้าวที่เฮาเหลือกินแด่ก็มาถิ่มๆ รอบๆ รอบๆนอกแบบนี้นะจ้ะ รอบๆนอกเนาะค่ะ บ่ได้ใส่ในโคนเด้อจ้ะ แล้วก็หดน้ำไปจ้า แล้วหั้นนี่ก็มาเอาปุ๋ยสูตร 15 15 โรยรอบค่ะ รอบท่อนี่แหละจ้ะ รอบเบิดเลยจ้ะ แล้วหั้นนี่ก็เอาปุ๋ยคอกใส่หนึ่งกระสอบจ้ะ โรยรอบคือกันจ้ะ ในครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้หดน้ำไป ก็เลยออกดอก ออกดอกติดหน่วยค่ะ ตอนแรกก็หดน้ำไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ เนี่ย ลูกเล็กๆค่ะ กำลังเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะ นี่ เนี่ย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยอยากมาแชร์เนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ หน่วยน้อยๆ เกิดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เนี่ย ต่อไปบักนาว หน้าแล้งบักนาวสิแพงเนาะจ้ะเนาะ ฟ้าวดูแลบำรุงเด้อจ้ะ ช่วงนี้สิทันเลย เริ่มเฮ็ดเลยเด้อจ้ะนี่ ค่ะ ต่อมาเนาะจ้ะ หลังจากที่ได้เอาปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 กับปุ๋ยคอก โรยรอบไปแล้วนะจ้ะ ก็เริ่มติดดอกออกมาเลยตอนนั้นค่ะ ก็ได้ลงคลิปไปอยู่นะจ้ะ ได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็นมรสจืด แล้วก็เอ็มร้อยค่ะ เอามาฉีดเนาะค่ะ ฉีดตามดอกของไอ้บักนาวเนาะจ้ะ ก็ฉีดพ่นไป ก็ติดดอกออกผลผลิตมาตั้งแต่มื้อนั้นค่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆ ก็บ่เต็มที่ปานใด ก็สิมีอาจดอกร่วงอยู่แด่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเว้าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะจ้ะ หาเทื่อบางคนเฮ็ดไปแล้ว แล้วหานี่ก็ เอ้า ดอกมันคือโลนนี่แหละค่ะ มันจะมีโลนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นดอกเต็ม ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของอาอิงนี่สิเห็นเลยค่ะ ว่าดอกบักนาวนี่ ออกหลายอีหลีค่ะ ออกคักออกแน่อีหลีจ้ะ หานี่ก็สิมีติดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ทยอยเป็นลูกออกมาตั้งแต่นั้นต่อมาจ้ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาอิงก็ได้อีกในจุดหนึ่งก็คือเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ก็สิบ่ได้ใส่น้ำหดเลยเด้อจ้ะ จะเอาเทขวดรอบๆ เลยจ้ะ นี่เฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ อุ้ย นี่ค่ะ ต่อมาก็จะเทแบบนี้เลยเด้อจ้ะ เทรอบๆ ไปเลยจ้ะ นี่ ต่อมาค่ะ จะเทเป็นขวดแบบนี้เลย บ่ได้ผสมน้ำอิหยัง เทไปเลยค่ะ ตามพื้นดินอิหยังก็เทไปเลยค่ะ เทไปเลยค่ะ นี่ ในการดูแลเนาะจ้ะเนาะ แล้วอีกส่วนหนึ่งจ้า อันนี้ก็คือถังน้ำหมัก ถังที่จริงตอนแรกพวกเศษอาหารเหลือกินก็เอามาใส่ถังไว้ก่อน ก็บ่เชิงได้หมักดอกจ้า ก็สิเป็นน้ำธรรมดานี่แหละ น้ำเนี่ย น้ำจากสายยางที่เป่งมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ก็สิเอามาเทใส่ตอนแรกเนาะจ้ะเนาะ นี่ ก็สิเอามาเทใส่แบบนี้นะจ๊ะ เป่งน้ำใส่แบบนี้ล่ะ ต่อมาก็เอาน้ำหมักที่เฮาหมักไว้แด่ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมาเทใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งจ้ะ การดูแลเด้อของอาอิงนี่ค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ เนี่ย ก็สิมาเทใส่แบบนี้เนาะจ้ะ ก็สิมาหดน้ำแบบนี้จ้ะ นี่ รดน้ำเทใส่แบบนี้เลยจ้ะ นี่ เขาก็สิล้นออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ นี่ก็สิล้น ค่ะ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ละจ้า นี่ง่ายๆ จ้า เทคนิคของอาอิงเนาะจ้า บางทีก็สิตักเอาลง เอาหดตรงนี้จักหน่อย แต่ว่าบ่หลายเด้อจ้า ส่วนมากสิเอาใส่รอบนอก ข้างในนี่บ่หลายจ้า นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เพราะว่า เนี่ย นิดหน่อยค่ะ เพื่อต้องการย่อยสลายปุ๋ยซื่อๆ จ้ะ เนี่ย เอาแค่นี้ค่ะ ไม่เยอะนะคะ สิหดนำพื้นตรงนี้นำ แต่ว่าสิเน้นรอบนอกจ้า สิเน้นตามนี้เลยนี่ค่ะ นี่ น้ำบ่แฮงจ้ะ น้ำช่วงหน้าแล้งแล้วน้ำบ่อยากแฮง สิหดออกมากว้างๆ วงกว้างออกมาเลยจ้ะ อันนี้ก็คือที่เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ เป็นรอบที่สองเด้อจ้า เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝน หน้าฝนนั่นก็คือเอามาใส่อีกหนึ่งกระสอบ ก่อนที่ช่วงฤดูฝนเนาะจ้า ฝนอาจสิตกไปแล้วก็ได้หดปุ๋ยคอกของหนึ่งกระสอบตรงนี้ ก็เลยสิเฮ็ดให้ต้นมะนาวออกดอกออกลูกผลผลิตต่อเนื่องเนาะจ้า นี่ล่ะก็สิเฮ็ดแบบนี้ละจ้า โดยค่ะ ก็สิหดแบบนี้โดยปริยายเนาะจ้า ก็สิล้นออกมาค่ะ นี่เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ก็เลยมาหมักไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะปิดไว้ค่ะ ก็จะทยอยค่ะ นี่ก็จะปิดไว้ค่ะ ปิดไว้อย่างนี้ ก็สิคือแต่ก่อนของอาอิ๋งเนาะจ้า ที่บ่มีการดูแลก็สิบ่เป็นหน่วยจ้า สายพันธุ์อะไรก็ช่าง ขอให้เราดูแลเอาใจใส่ ใส่ปุ๋ย รดน้ำค่ะ ให้เขาได้กินสารอาหารเต็มที่ เขาก็จะเปล่งหน่วยเปล่งดอกออกมาเลยเนาะจ้า นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้ช่องอิ๋ง YouTube ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แด่เนาะจ้า สำหรับคนที่ปลูกมะนาวไม่ได้ผลไม่ได้ติดลูกจ้า ก็ลองเบิ่งเด้อจ้า ลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะจ้าเนาะ อาอิ๋งก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า